ส่วนณปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดวิกฤตครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตครัวเรือน เพราะว่า ถ้าเราดูหนี้ครัวเรือนนะครับมันเพิ่มขึ้นเร็วมาก แล้วในรัฐบาลนี้เนี่ย เพิ่มขึ้นเร็วจริงๆปีห้าห้าปีเดียวเนี่ยเพิ่มขึ้นจากประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะครับในปีเดียวเลยนะฮะซึ่งซึ่งน่ากลัวมาก แล้วก็ภาระ ต่อครัวเรือนเนี่ยมันหนักกว่าภาระหนี้สาธารณะที่มีต่อรัฐบาลถ้าคิดเป็นสัดส่วนของรายได้เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าใช้วิธีคิดเหมือนกันนะครับ หนี้สาธารณะเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของรายได้ของประเทศนะฮะ แต่ หนี้ครัวเรือนเนี่ยวันนี้เนี่ยเท่ากับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แปดจุดแปด ล้านล้านบาท แบ่งกัน ยี่สิบ ล้านครัวเรือนนะครับ แล้วก็ตามสถิติเนี่ยก็คือประมาณเกือบสิบล้านครัวเรือนเนี่ยไม่สามารถออมเงินได้เลย คือรายรายได้ไม่พอ เทียบกับรายจ่ายนะครับที่จะมีเงินออมได้ซึ่งตรงนี้นี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่ ที่น่าเป็นห่วงแล้วก็สัดส่วน ของหนี้ที่มีต่อรายได้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเยอะนะครับเพิ่มขึ้นเป็นประมาณแบบ จุดเจ็ดเท่าอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งทำให้ภาระของของของประชาชนในการที่จะแบกรับหนี้สินของตนเองนั้นมันมันมากขึ้นในขณะที่ค่าครองชีพสูงขึ้น แล้วก็มีอัตราสูงขึ้นที่เร็วกว่ารายได้อีกต่างหาก อย่างปีห้าห้าเนี่ยนะครับ สินเชื่อครัวเรือนในระบบเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบ สองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ รายได้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสินเชื่อในระบบโดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นถือว่าเยอะอยู่แล้วนะครับที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสินเชื่อครัวเรือนเนี่ยเพิ่มขึ้นสินเชื่อบุคคลเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วกว่าเยอะ แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายๆส่วนเนี่ยมันมันเกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลโดยตรงมันมันจะ เขาจะบอกครับบอกว่า รัฐบาล ของคุณทักษิณเนี่ย จะ aggressive กว่าเสมอในแง่ของความคิดและนโยบายทางเศรษฐกิจอันนี้จริง บางทีมาดูสถิตินี่ผมว่าอดนั่งคิดไม่ได้เออเว้ยมันมัน มันมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างในเชิงปรัชญาการบริหารบ้านเมือง อย่างหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะฮะ ช่วงสมัยไทยรักไทยมันก็ปืดขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นมันก็กลับมาลงมาในระดับประมาณนี้อยู่อยู่กับที่สมัยที่ผมเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นประมาณปีละเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ แล้วพอมาเปลี่ยนรัฐบาลเป็นรัฐบาลชุดปัจจุบันปุ๊บก็โดดอีกนะครับไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีอย่างเงี้ย มานั่งดูวิเคราะห์ว่าทำไม อย่าง ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเภทสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นมากที่สุด นะครับคือเมื่อกี้ผมบอกว่าเฉลี่ยในระบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนี้ครัวเรือนทั้งหมด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่มีอยู่ประเภทสินเชื่อประเภทหนึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืออะไรฮะ ใช่ คือคือคือ คือดอกเบี้ย หนี้ที่เกี่ยวข้องกับการกู้ยืมเพื่อซื้อยานยนต์ แล้วถามว่าเป็นเพราะอะไรมันนโยบายโดยตรงนะครับเพราะนั้นนโยบายมันมีผลต่อเรื่องเหล่านี้ เพราะนั้นต่อผมคิดว่าภาคเอกชนตอนนี้มั่นคงมากนะครับผมไม่มีความกังวลในเรื่องของภาระหนี้สินของภาคเอกชน ภาครัฐก็โอเคไม่มีปัญหา ภาคประชาชนเนี่ยที่ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด ใช่ครับ
หนี้ครัวเรือนนี่คิดเป็นหนี้ในระบบ ต้องมีนอกระบบ
ถูก ถูกต้องฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่แน่ใจในตัวสถิติว่า มันมันเป็นการสำรวจที่รวมถึงหนี้นอกระบบด้วยหรือไม่แต่ผมว่าไม่ใช่เพราะว่าเรากำลังพูดถึงอัตราขยายตัวทางสินเชื่อในระบบนะครับแต่ถ้าบวกหนี้นอกระบบเข้าไปด้วยนะอันนั้นอันนั้นยิ่งยิ่งน่ากลัวและอันนั้นคือสำหรับกลุ่ม ประชาชนที่ยากจนที่สุดด้วย อัตราดอกเบี้ยก็สูงที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น ตามข้อเท็จจริงแล้วตัวเลขที่ว่านี้อาจจะยังยังน้อยกว่าความเป็นจริงอีกต่างหากนะครับ นี่ครับ
ใช่ว่า นี้ เราก็
โอเค เอ่อต่อคำถามนั้นเวลาเขาถามระดับรัฐบาลนะครับว่าเอ๊ะมันมันคือเราจะบอกว่าขีดอะไรอะไรนะความมั่นคงทางการเงินหนี้ไม่ควรเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อะไรแต่จริงๆ จริงๆมันมันไม่ใช่อะนั่นมันมันมันเป็นเกณฑ์ที่ดูได้คร่าวๆแต่ตัวหัวใจของมันเลยนี่ก็คือลองคิดแบบสามัญสำนึกดูนะฮะหนี้เพิ่มไม่เป็นไรถ้ารายได้เพิ่ม ง่ายๆนะครับเพราะนั้นตราบใดที่อัตราขยายตัวของสินเชื่อเนี่ย น้อยกว่าอัตราขยายตัวทางเศรษฐกิจ ผมว่าโอเคคือพูดง่ายๆ จี ดี พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่า มันมันเอ่อ เอ่อเรียกว่าอยู่ได้นะครับเพราะว่าเพราะว่ารายได้เราเพิ่มเร็วกว่าหนี้สิน นะเช่นเดียวกันเวลามาดูชาวบ้านเนี่ยผมนึกบอกตัวเลขที่น่ากลัวคือรายได้ เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สินเชื่อเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ยังไงก็ต้องน่าเป็นห่วงนะครับเพียงแต่ว่ามาดูแต่ว่า มันเริ่มจากฐานไหนฐานที่ต่ำหรือเปล่าเท่านั้นเองซึ่งมันก็ไม่ได้ต่ำแต่แรกอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันทำให้ ผมเห็นแล้วเริ่มมีความรู้สึกกังวล นะครับแล้วก็แบงก์ชาติเองเขาเพิ่ง แจ้งไปกระตุ้นไปที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังที่กระทรวงการคลังเหมือนกันบอกให้ดูตรงนี้หน่อยตรงนี้นี่น่าเป็นห่วง นะครับ ครับผมขอเป็นคำถามสุดท้ายได้ไหมฮะพอดีเวลาจำกัดนิดนึงครับ
อย่างเรื่องของความคาดการณ์นะครับการเขาดู
ผมไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้นะฮะแต่ คือ เอ อี ซี เนี่ยมันมันเป็นเรื่องกว้างๆมากๆถ้าถามว่า เอ อี ซี จะมีผลต่อ ภาคอุตสาหกรรมภาคไหนมากที่สุดเนี่ยผมผมยังไม่มั่นใจเลยผมตอบได้หรือเปล่านะฮะ แต่อสังหาริมทรัพย์ในประเทศเราเนี่ย โดยส่วนใหญ่ มันขึ้นหรือมันลงมันขึ้นอยู่กับกำลังซื้อของคนไทย ล้วนๆเลยมันไม่เหมือนหุ้น หุ้นเนี่ยต้องพึ่งเงินจากต่างประเทศนะครับถึงจะขึ้นได้ขึ้นแบบยั่งยืน แต่อสังหาริมทรัพย์บ้านเราเนี่ยนอกจากภูเก็ต แล้วก็กรุงเทพบางส่วนแล้วเนี่ยเป็นตลาดภายในประเทศทั้งสิ้น นะเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับกำลังซื้อ คำตอบก็คือตอบคำถามก็คือ เอ อี ซี มีผลอะไรต่ออสังหาริมทรัพย์ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่า เอ อี ซี มีผลต่อกำลังซื้อของของคนไทยหรือไม่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าสังเกตเนี่ยล่าที่ผ่านมากำลังซื้อของ ตามหัวเมืองต่างจังหวัดดีขึ้นเนี่ยก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าเพราะอะไรบางส่วนก็เป็นนโยบายรัฐบาลนะครับเรื่องของโครงการ ประกันรายได้บ้างจำนำข้าวบ้างอะไรประเภทนี้เนี่ยมันทำให้อย่างน้อยมันมีบางคนแหละอาจจะเป็นเจ้าของโรงสีเท่านั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีเงินก็ซื้อ เฟอร์รารี่ได้ซื้อคอนโดได้นะครับ แต่ว่าตัว เอ อี ซี เองเนี่ยผมผมมองไม่เห็นว่ามันจะส่งผลโดยตรง นะครับต่อต่ออสังหาริมทรัพย์มันไม่ได้เปิดช่องให้ต่างชาติมาซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะกฎหมายถือครองที่ดินก็ยังเหมือนเดิม นะครับ